นี่คือบทแปลของสคริปต์วิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ Honda Civic ปี 2025 เป็นภาษาไทย Honda Civic ปี 2025 ยังคงสานต่อความเป็นตำนานในฐานะรถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัดที่ไว้ใจได้และมีสไตล์มากที่สุดในตลาด ด้วยการผสมผสานระหว่างนวัตกรรม การออกแบบที่ล้ำสมัยและเทคโนโลยีขั้นสูงทำให้รุ่นปีนี้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง พร้อมยังคงเอกลักษณ์ที่แฟนแฟน Civic ชื่นชอบ เมื่อมองจากภายนอก Civic ปี 2025 ดูโดดเด่นและเฉียบคมหน้ารถได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ด้วยไฟหน้าเลดที่เพรียวบางและกระจังหน้าที่ดุดัน ให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหราสีเทาเมทัลลิกช่วยเพิ่มความทันสมัย สะท้อนแสงได้อย่างมีมิติไม่ว่าจะเป็นภายใต้แสงไฟเมืองหรือแสงแดดยามขับขี่กลางวัน เส้นสายที่เรียบหรูจากหน้ารถจรดไฟท้าย ช่วยเสริมความลู่ลมและเพิ่มความประณีตให้กับดีไซน์โดยรวม ด้านท้ายรถยังคงใส่ใจในรายละเอียดเช่นกัน ไฟท้ายดีไซน์บางเฉียบและเฉียงมาพร้อมลวดลายเลดอันเป็นเอกลักษณ์ที่มองเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางคืน ท่อไอเสียคู่และสปอยเลอร์เล็กๆ ในบางรุ่นช่วยเติมกลิ่นอายสปอร์ตโดยไม่ดูเยอะจนเกินไป เป็นดีไซน์ที่ทั้งทันสมัยและดูพรีเมียม ดึงดูดได้ทั้งกลุ่มวัยรุ่นและผู้ใช้รถรุ่นเก่า ภายในห้องโดยสาร Civic ปี 2025 มอบความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัย แผงหน้าปัดได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ดูเรียบง่ายและทันสมัย คุณจะได้พบกับหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ และจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ความละเอียดสูงใหม่ที่ใช้งานง่ายและตอบสนองได้ดี รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเป็นมาตรฐานพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ทำงานได้จริงในสถานการณ์ใช้งานจริง วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหรา พื้นผิวสัมผัสนุ่มรายละเอียดการเย็บและวัสดุตกแต่งคุณภาพสูงทำให้ห้องโดยสารใกล้เคียงกับรถหรู เบาะนั่งให้ความสบายทั้งในระยะทางสั้นและไกล ผู้โดยสารตอนหลังมีพื้นที่วางขาที่ดีขึ้น และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ยังคงกว้างขวาง สมกับความเป็นรถที่เน้นการใช้งานจริง เครื่องยนต์มีให้เลือกทั้งแบบ 2.0 ลิตร และแบบเทอร์โบ 1.5 ลิตร ที่ให้กำลังอย่างเพียงพอและขับขี่ได้อย่างราบรื่น เกียร์อัตโนมัติ CVT ตอบสนองดีขับขี่นุ่มนวลและเงียบให้ความรู้สึกพรีเมียม เรื่องความประหยัดน้ำมัน Civic ยังคงทำได้ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือทางไกล สำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดมากขึ้น รุ่นไฮบริดก็เป็นตัวเลือกที่ดี ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลโดยไม่ต้องชาร์จไฟ เรื่องความปลอดภัยก็ยังคงเป็นหัวใจหลักของ Civic ปีนี้ด้วยระบบ Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุดที่มาพร้อมฟีเจอร์ช่วยขับขี่มากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบช่วยขับในสภาพจราจรติดขัด รุ่นท็อปยังมีระบบกล้องรอบคันช่วยให้การจอดรถและขับในที่แคบง่ายขึ้น Honda Civic ปี 2025 ไม่ใช่แค่รถยนต์ขนาดกระทัดรัดแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าและความมั่นคงของรุ่นนี้ ไม่ว่าคุณจะซื้อรถคันแรก หรือกำลังมองหารถที่ฉลาดขึ้นทันสมัยขึ้น Civic คือคำตอบที่ลงตัวทั้งด้านคุณภาพ ความคุ้มค่าและสไตล์ขับสนุกแต่ไม่เวอร์ใช้งานได้จริงแต่ไม่จืดชืดถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานที่ทำได้เกือบทุกอย่าง Civic ปี 2025 ควรอยู่ในตัวเลือกอันดับต้นๆของคุณ หากต้องการเสียงบรรยายหรือคำแนะนำในการใส่ภาพประกอบวิดีโอ แจ้งได้นะครับ